ค่ะ มาแล้วมาแล้วอ่ะ เก็บชมเก็บ แสงแดด เก็บแสงแดดนิดนึงนะคะ ก่อนที่หิมะจะมาเยือนนะคะ <coughs> สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saranya Thaemphudsa นะคะหญิงไทยในสวีเดน มาเร็วมาเร็วค่ะขึ้นอีกรอบนะคะ เดี๋ยว วันนี้ขึ้น เท่านี้พอนะ คือ เก็บชมวน Hello everybody, welcome. No, the sun coming now. Welcome to Saranya Thaemphudsa. ขึ้นบ่อยนะคะ ขึ้นบ่อย ทำอย่างอื่นไม่ค่อยได้นะคะ วันนี้ โอ้ยวันนี้หน้าตาแปลกๆสวัสดีสองท่านค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี สวัสดี ที่นี่รู้แล้วสวีเดนเรามา ชมแสงแดด ยินดีต้อนรับนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สองท่านนะคะ มาวันนี้ก็คงจะไลฟ์แค่นี้นะคะ ไลฟ์นี้ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบพระคุณสวัสดีสามท่านค่ะ ยินดีต้อนรับ เก็บชมเก็บแสงแดดนิดหนึ่งค่ะ หิมะตกมาหลายวันเนาะ เดี๋ยวก็จะมาอีกนะคะ ช่วงอากาศดีๆ แล้วก็โชว์หน่อยหนึ่งเนาะ ว้าว <laughs> ว้าวว้าว Hello, how is Luleå, Sweden? The sun coming now. Maybe come soon snow. ขอบพระคุณหนึ่งไลค์หนึ่งเลิฟนะคะ But we don't know snow coming soon. Thank you. ขอบพระคุณทั้ง 6 ท่านนะคะ <laughs> ดีใจเนาะเห็น ที่นี่ก็สวยงามนะคะ ก็จะเดินไปที่เดิมเนาะ ไปที่เก่าเวลาเดิม สวัสดี 7 ท่านนะคะ ช่วงนี้ไม่ได้ไปหาใครก็ขออภัยนะคะ เร่งๆนิดนึงเนาะ โอ้โห อากาศดีมากเลยนะคะ ใช่ว่าจะร้อนนะคะ แต่ในแดดนี้เห็นนะคะว่าอากาศบวก 4 องศาอยู่ค่ะ ในแดดนะคะ อ๋อ สวัสดี 17 ท่านค่ะ มาแล้วมาแล้ว กำลังใจรัวๆ เดี๋ยวเราไปชมวิวแม่น้ำกันนะคะ คุณสมพรสมพร Wow, how are you today, sister? Yeah, I'm fine, thank you, and you? <laughs> สวัสดีค่ะ คุณสมพรสมพร วันนี้มีแดดก็เลยสดชื่นนิดหนึ่งเนาะ ดีใจมากๆเลย แวะมาคุยกันนะคะ โอ้ ดูวิวข้างหลัง สวยไหมคะ <laughs> สวัสดี 16 ท่าน 17 ท่านอ๋อเดี๋ยวค่อยดูนี่เลย ว้าว จะไปได้หรือเปล่านะคะ อุ้ยมีรอย อุ้ยอุ้ยนี่ อุ้ยดูดูดูอะไร กระต่าย กระต่ายก็เดิน อุ้ยกระต่ายก็เดินตามรอยคนด้วย <laughs> โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ โอ้ยดู นี่รอยกระต่ายนะคะ ว้าย my god โอ้โห ดู นี่นะคะ เท้าหน้าเท้าหลังนะ โอ้โห เสียดายมากเลยนะคะ ที่ ที่สรัญญา โอ้ย เอ๊ะ โอ้โห ตื่นเต้นนะคะ ดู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  โอ้โห สุดยอดเลย ก็เดินตามทางด้วยนะคะเนี่ย ออกมาก็ได้เห็นอะไรแปลกๆอย่างนี้นะคะ รอยเท้าสัตว์เนาะ ยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะเนี่ย รอยกระต่ายนะคะ กระต่ายป่า It is better คืออะไรเอ่ย มาแล้วมาแล้วค่ะ เดี๋ยว อ่านไม่ ว้าย กระต่ายเบ้อเร่อเลยอะ รอยกระต่ายเบ้อเร่อเลยค่ะ โอ้โห สุดยอดนะคะเนี่ย โอ้โห รอยใหญ่มาก <laughs> คุณสมพร สมพรว่าอะไรสรัญญาไม่เข้าใจ โอ้ my god ไปนู่นแล้วนะคะ โอ้โอ้โอ้ หลั่งไหลเข้ามาเป็นกำลังใจให้สรัญญาแน่ เออ โอ้ It is Luleå Sweden โอ้ย Oh my god Titta looking looking it is very big very big เขาเรียกอะไรอ่ะ very very big I don't know what โอ้ Herre Jesus มันดีใจมากๆเลยนะคะอุ้ยวันนี้จะเข้ากล้องสแลงโอ้โอ้ยโอ้ยจมจมจม อ้าว อ้าวแม่ เสียงอะไรอ่ะ งง อากาศดีขึ้นหรือยัง อ๋อ อย่างที่เห็นเลยค่ะ โอ้รอยกระต่าย เออก็ดีนะคะ มันไม่ร้อนเนาะ โอ้ย มัน <laughs> ไม่หนาว <laughs> มาแล้วค่ะ 25 ท่านขอบพระคุณ เออวันนี้ โอ้ ว้าว my Buddha Herre Jesus Oh my god อยากจะร้องกรี๊ดกรี๊ดนะคะ ขอบพระคุณค่ะ อากาศบวกอยู่นะคะ ในแดดนะ บวก 4 องศาอยู่นะคะ <sighs> โอ้ it is a Luleå, Sweden. I want to crazy. I am very crazy. See the sun. Oh my Buddha. <laughs> แต่ก็ใส่เสื้อผ้ามาหลายชั้นมากเลยนะคะ It's Luleå, Sweden. กดแชร์ กดเลิฟ กดไลค์ กดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ไลฟ์แค่นี้นะคะ หมายถึงว่า ก็พอแค่นี้นะคะ เพราะว่าไลฟ์หลายครั้งแล้วเนาะ เดี๋ยวจะเบื่อนะคะ โอ้ นู่น คนเขาก็เล่นสกีนะคะ นั่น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  สรัญญาเล่นไม่เป็นอ่ะ พูดสวีเดนให้ฟังแหน่ อ้าว โอเคค่ะ ได้ได้นะคะ Hej hej คุณ hej hej สมพร Idag är det måndag. วันนี้ก็คือวันจันทร์นะคะ Idag är måndag. Måndag 8 mars. วันนี้วันที่ 8 เดือนเมษานะคะ โอ้ย April April förlåt. April เดือนเมษานะคะ 8 april, april väder. I morse är snö, ja. <laughs> I morse är snö, ja. Men nu är det solen, solen skiner. <laughs> บอกเมื่อเช้านี้หิมะตก ตอนนี้แดดออกนะคะ April väder คือเขาบอกว่าเดือนเมษา อากาศของเมษาไม่แน่ไม่นอนนะคะ <laughs> Thank you, thank you. Tack så mycket. ขอบคุณค่ะ <laughs> โอ้ย เนาะ เห็นแสงแดดแล้วก็สดชื่นอย่างกับดอกไม้ได้น้ำเลยนะคะ <laughs> ความรู้สึกเปล่งปลั่ง ปุ้งปิ้ง ปุ้งปิ้ง ปุ้งกระปิ้งกระปุ้งกระปิ้ง ดีใจนะ โอ้ยเนาะ ชีวิต <laughs> ขอบคุณค่ะ สบายดีนะคะ ขอบพระคุณคุณสมพร สมพร ช่วงนี้ไม่ได้แวะไปเลยค่ะ ไม่รู้คุณสมพรทำคลิปใหม่บ้างหรือเปล่า เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะคะ เก็บชมเก็บแสงแดดนิดนึงเนาะก่อนหิมะจะลงนะคะ หิมะก็ กำลังจะเดินทางมานะคะ หิมะอยู่ทางเหนือกำลังจะเดินทาง อู้เดี๋ยวขอ เดี๋ยวเอา ขอ ผมเอาวิตามินดีสักหน่อยนึงเนาะ <laughs> ฮัลโหล เอาวิตามินดีสักนิดหนึ่ง โอเคไหมคะ เดี๋ยวหนาวหัวอีก เดี๋ยวหนาวหัวอีกนะ ฮัลโหล ฮัลโหล thank you thank you อีก2 นาทีก็จะลงแล้วนะคะ พอแล้วเนาะ ฮัลโหล ฮัลโหล It is okay. เพิ่งอาบน้ำมาเดี๋ยวมา ผมก็ต้องการแสงแดดนะคะ เนาะ No make no make ud up คืออะไร สรัญญาไม่เข้าใจ เออ นิดหนึ่งพอค่ะ นิดๆหน่อยๆพอนะคะ เดี๋ยวหนาวมากเดี๋ยวไม่สบาย มายืนอาบแดดตรงนี้ค่ะขี้เกียจไปไกลนะ ไปไกลเดี๋ยวจมหิมะนะคะ No make no make up ไม่ทำ YouTube อ๋อ โอเคค่ะ อ๋อ โอเค โอเค เออก็วันนั้นไปก็ยังเห็นอยู่นะคะ นิดๆหน่อยๆเนาะแต่ก็ไม่เยอะนะคะ โอเค โอเค Thank you everybody. We see you next time again. Love love is Luleå Sweden. <laughs> Have sun, but tomorrow maybe have snow coming again. <laughs> Tack så mycket för ni tittade. Vi ses nästa gång. Hej då! Love love. <laughs> ขอบพระคุณนะคะ คุณสมพรสมพร ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ ให้กำลังใจสรัญญาเนาะพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ <chuckles> ดูคนอื่นดีกว่า ดูคนอื่นทำดีกว่า โอ้ย <chuckles> มันดูเหมือนง่ายนะคะ แต่ ก็เป็นกำลังใจให้สรัญญาเนาะ จะได้ทำเรื่อยๆนะคะ ไลฟ์สดนี่มันคือเราก็อยู่ปัจจุบันนะคะ <chuckles> โอเคค่ะ ขอบพระคุณนะคะ บ๊ายบาย